มื้อนี้ก็สิมีเมนูเอ้ยเมนูล้างครัวบ่เนาะมื้อนี้
ลากใส่ ยังไม่ได้ล้างนะคะ
โอ้ยังยังยังบ่ทันได้ล้างเนาะ ไอ้ ต้องถามพ่อครัวหัวปลากัน มื้อนี้ได้เมนูเด็ดอันใดเนาะครับ
มื้อนี้ มีหยังยำบ่
บ่คือว่า
ยำ
คือว่าสิเฮ็ด
แกงไก่ใส่ แกงไก่ใส่ฟัก แต่ป่นปลาบ่โอ้ออมบ่ซั่น
โอ้ <laughs> บ่อันคือว่ามีแนวขมๆขี้ปงขี้ปลาจังได๋
ออมไก่บ้าน แต่สูตรเด็ด
โอ้
ขี้ปลาครับ
อัน ขี้ปลานี่คือว่าอันมันมันเบิดแล้วกินบ่หรือว่าจังไดนะ
โอ้
สาเหตุจังมากินขี้ปลา
นี่แหละ มันเป็นของแซ่บ
โอ้คือว่าอันดีดีกว่าเฮาเอาถิ่มมันเถอะ
มัน แม่นของผม
โอ้
ทางเที่ยวเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดส้มครับส้มขี้ปลาส้มเออ้ยังนำบ่
อืมโอ บอกง่ายๆว่าคั่วแล้วบ่เอาถิ่ม
บ่ว่ามีนะ
มันมันขี้ปลาไหนนี่ครับปลาปลาอะไร
อันนี้ปลานิลครับ
ปลานิ่นสิครับเดี๋ยวได้ผม
เป็นพุงปลานิล
อืม
เพราะปกติเขาเพิ่นเอาถิ่มเด้อเขาเอามาเฮ็ดเป็น
อืมอันอันอันนี้เขาก็เอามา
ประยุกต์เป็นเมนู
คือว่าเอามาประยุกต์เป็นเป็นเมนูอ่า อ่ากิน
แจ่วขี้ปลา
ออกขมอำลำมันเหรอ
โอ้ยผม
โอ้
ผม
โอ้ เออเข้าทานเนาะ ตามธรรมดาเขานี่เขาต้องเอาถิ่มแม่นบ่
ทิม
ของพวกนี้มันเถอะคือผู้ลางคนก็ว่าอันของเป็นขี้ปลาขี้เปือสิไปกินจังไดแต่ว่าอันนี้คือว่าเป็นของแซ่บวันเถอะ
ครับ ครับของแซ่บ
อ๋อครับต้องใส่อีหยังเนี่ยครับคือจุด
ก่อนอื่นเขาก็เอาตัวใส่ที่เอา ที่เอามานะครับ
อืม
ใส่แล้วมา
เอามาขั่ว
มาต้ม
ต้มให้มันสุกก่อนมันเถอะ
มาต้มมันสุกครับต้มมันสุก
อืม บ่หาหาลางคนเขาเจ้าก็เอามาหมกบ่แม่นบ่
เมียนครับหมกกระเทียม
หมกก็ได้เนาะ
อืม
อันนี้อันนี้คือว่า
เดี๋ยวแต่คนมักครับทางนั้นคนก็เลยทางคนก็
เอ่ออันสำหรับอันนี้เป็นเมนูสำหรับคนมักของขมมันเถอะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้แจ้งนิดนึงมันมืด
เขาก็มาเฮ็ดต้มให้มันสุกครับ
อืมอืม
แล้วก็ ไปเฮ็ดเจียว
อืมอันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาเนาะครับเนาะดีกว่าเฮาเอาถิ่มมันเนาะ
ครับ
อ่า มันดูมันไม่เนเมเมนูผู้เฒ่าเนาะนี่
แม่นอยู่ครับเด็กน้อยบ่ใครมักเลย
โอ้ เด็กน้อยมักบ่มักเลยเนาะขมๆนี่ของขมมันเถอะครับ
อืมบ่มักเต้นผมก็บ่มักแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเบิ่งต่อไปนะครับ ว่าเขาสิใส่อหย่างเนี้ครับ อันดับแรกก็คือว่าเอาขี้ปลามาต้มก่อนเนาะ
ครับต้มให้มันสุกสุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วอะเนาะสุกแล้วเนาะ สุกแล้ว โอ้
นั่น
นี่แล้วขี้ปลา
แค่คือข้าเจ้าเฮ็ดได้ไหมจีเอาบักพริกคนเอายังลงน้ำหน่อยไหม
ไปไล่หาผู้ใด
อืม
ครับครับ
คนเนี้ยปนปลา
หั่น
อันนี้ก็เป็นขี้ปลานะครับ อืม
ปกติพุงปลายิ่งเป็นพุงปลาคอยิ่งแซ่บ
อืม
นี่ปลานิ้นปลานิ้นมัน
มันก็ มันก็สิแบบว่าทั้งมันทั้งขมเนาะ
แม่นมัน
มันสิเป็นมันๆจังหน่อย แห้งขมแห้งแซ่บวันเถอะ
ผู้เฒ่ารบพากิน แต่
<laughs>
เด็กน้อยก็สิบ่มักครับ
โอ้
เอาพริกผงมาขั่วใส่น้ำ
โอ้เอาขั่วใส่นะครับ อันขี้ปลาวันเถอะ
แม่น แม่น
มันเกิดจากมือแน่เด้อพี่น้องอาจจะบ่เห็นจังหน่อยนะครับอันนี้ข้างในนี่เป็นขี้ปลาเด้อ
เก็บไม้นี่
ครับ
นี่ครับ เออ
มันสิมัน มันสิหอมครับ
อืม
มันเข้มอยู่มันเข้มงานไม่ได้ใส่บักนาว
มันสิเฮ็ด
โอ้สำหรับคนมักความขมเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็น
เรียบร้อยแล้ว
เอา
อืมเอา
เห็นบ่มัน
จะตำกันแล้วค่ะ
โอ้เอาบักพริกผงขั่วใส่ให้มันเผ็ดอยู่ในโตอยู่แล้ววันเถอะ
เฮ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นขึ้นน้ำมันน้ำขึ้นน้ำมันเราบัดชี
โอ้หอมโอ้หอมดีว่ะเนาะโอ้มันมันเงียบๆเลยไหม
ขึ้นแล้วครับคุณ
นั่นล่ะมันสิขึ้นจังซี่ล่ะขัวอีกแห้งแซ่บชี
อืม
พี่ก็ไป
ขัวอีกแห้งแซ่บ
นี่ละ
ขั่วให้มันมันขึ้นวันเถอะแล้วก็อันนี้
แม่เราพี่คนใส่เอาเกลือเอาหยังใส่บาด
ใส่เครื่องปรุงเข้าไปข้าวเหนียวจ้ำแล้วบัดนี้เนาะโอ้ยเสียบเป็นตะไน
ใบใบมะกรูดพอละ
แม่ว่ากูห้ามพูดพูดอยู่ไสล่ะ
ใส่ใบมะกรูดบัดนี้ โอ้ขั้นตอนการปรุงได้อบัดพี่น้อง
ครับ
อันดับแรกก็ขั่วใส่บักพริกใส่กันเนี่ยมันหอมหอมมันมันแตกมันแบบนี้
พี่พันใจ
สุดตัวดูนะสีสัน
ก่อนอื่นเอา
บัดนี้ใส่หยังต่อไปเขาพริกผง
อัน ทายเบิ่งผู้เฮ็ดนั่นล่ะที่เฮียแตกเฮียแตก
ชูรสครับ
เออ โอ้ชูรสเนาะอันนี้อันฝีมือบ่เกี่ยวกันวะ
ชูรสลูกเดียว
<laughs> ฝีมือบ่เกี่ยวขึ้นอยู่กับชูรสเออใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
หา
น้ำปลา
น้ำปลานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมักครับ
อันนี้อันเมนูนี่ก็ขมก็บ่ได้ใส่บักนาววันเถอะ
มัก บ่บ่ครับ
บ่คันความขมนี่คือว่าห้ามเอาบักนาวใส่เลยวันเถอะ
เลี้ยวอันนี้
อันนี้ใส่น้ำปลานะครับผม
น้ำปลา
หันไปทางไหน
หลังจากที่เขาคั่วเอ่อประเภทว่าใส่ปลาเนี่ยคั่วกัน บอกง่ายๆว่าพุ่งปลาแหละ อืม
จำเอาไว้เฮ้ย
มันก็สิเป็นแนวนี้เนาะ
มันไม่กินขม
อันนี้ อันนี้เมนูคนคนขม
เดี๋ยวลองชิมก่อน
เอาซิมันก็นะฮะ
แซ่บซ้ำใดล่ะที่เฮียแตกเฮียแตน
เออ ผมปึ๊ด
อีกหน่อยนึง
<laughs> ยกนิ้ว ยกนิ้วแถม <laughs> ยกนิ้วแถมผมอันนี้เป็นเมนูอันเขาเอิ้นหยังก็อัน ขั่วขี้ปลามันก็
เจียวขี้ปลา
โอ้เจียวขี้ปลานะครับใส่พริกใส่โอ้ใบมะกรูดเอาใส่
ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดซอย
เพิ่มความหอมนะครับเนาะ บัดนี้ก็ที่สำคัญก็คือ
นี่ หอมปีครับหอมปี
โอ้หอมเปรย์ก็คือว่าเครื่องหอมใส่ไปเบิดนะครับ แล้วก็ใบบักหอมใบหอมม่อนใส่อยู่
หัวครับอันนี้ใส่นี่
อืม
ต้นหอม
อืมต้นต้นหอมครับโอ้ ใส่ลงไปเนาะคนให้เข้ากันมาเลย
เอามาทางพี่ได้บ้านสิใส่เครื่องทางพี่เลยเด้อ
อืม
มาทางพี่นะ
นี่แหละครับก็คือ สูตรเด็ดเราง่ายสูตรเด็ด
เด็ดใส่
เจียวขี้ปลาพี่น้อง
ผงของเรา
ถ้ามันบ่เผ็ดก็เติมเข้าไปอีก โอ
พริกบ่ค่อยเผ็ดเลย
้ย โอ้ย
เอา
เอาเด็ดซีมันก็นะเป็นอะไรแซ่บบ่ บ่มักของผมบ่
ใส่แน่ใส่หลายแซ่บหลาย
เฮ้ยครับขนาดบัดนี้เอาซีมันก็นะ
มันบ่แซ่บก็มีแต่คนป่วย
สู้รสลายปะเนี่ย
โอ้สุรสหลาย
พักที่กินเขาหมดแล้วเขาบอก
โอ้โอเคครับอันนี้ก็เป็นแจ่วนะครับแจ่วขี้ปลาเด้อพี่น้องเด้อ
อันจะพักที่กินจะเอามาหลายบ่